มันจะง่ายๆที่ว่านี่มันยัง
อืม
อืม
อันแต่ว่าเราไม่มายังเลย
อยากเล่นเรา
เอออยากได้
อยากเล่น
อืม
ถ้าไปฉุกลืมตอนโนน่ะเนาะ เรา ขาดเราก็อันนึงเลย หนังเพลอเพลอโตมัมให้สลัมเราก็ให้สลัมสกัน นึกขึ้นได้ว่าเราไม่ได้ลืมที่
อืม อืม เนียดเคารพ
ยังขาเราไปยังต่อได้เนาะ
เออ เออยังต่อ
เขาลบเหมือนกับลืมสุยสวีนั่นเลยเนาะ
อืมเนียดเคารพ
ถึงถึง ต้องสุยุสวีได้หนึ่งเนาะ
น่ะน่ะ
ต้อง
สุสวิน แต่ว่ามันทำสิ่งที่บาตายโดยแกล้ง ไม่บาตายโดยลืม
หนึ่งสอง
ทำสิ่งทำสิ่งที่บาตายโดยแกล้งไม่บาตายโดยลืมนั้น
นั่นแหละ
ที่เราสืบสวีกัน
แต่มาแล้วนี่แม้ว่าก็ได้นั่นเนาะเพราะว่าตัวมาหายสลัม
อืม
เราก็ตามแน่นอนว่าวันไทยทางฟ้าเราก็ตามหนัง หนังลืมไปจะพนันสมมติว่าแล้ว
อืม
<laughs> เรียกว่าเราขาดเราก็อันนึงเลย
อืม
หายสลัมสกันว่านั่นแหละ
นั่นแหละ เออนั่นแหละเรียกว่า
สมมติไปแล้ว
อ่า
เกิดกันได้
เออเออเกิดขึ้นได้ว่านั่นแหละ
อ่า นั่นแหละเนียด
หนังเพลอเพลอ
เนียดเคารพไปมายัง
เออ
จะกสุสวิสด้วยเพราะว่า ถ้าเราแกล้งมันมันบาตาย ทีนี้เราไม่แกล้งที่เราลืม
ไม่แกล้งนะลืม
ไม่บาตายเลยสุนัขสุสวีไม่สุละเราลา อ่าสุนัขประอาด สุนัขสุสวีไม่สุละที่ว่า เราทำสิ่งที่บาด บาตายโดยแกล้งไม่บาตายโดยลืม นั่นบาตายโดยแกล้งถ้าเราแกล้งบาตาย แกล้งแกล้งแจงสลัมมันนี่ถึงนี่เราเราลืมแล้ว
เออลืมนะเออเพราะว่าก็ได้เท่านั้นแหละ
มันไม่บาตาย อ่าสุนัขสุสวี
สมมติว่า
อ่า
ว่าก็ได้เพราะว่าหายฉลองทางฟ้าเราก็หายฉลองกันเท่านั้น
ในระยะเริ่มตรงนั้นนั่นที่ว่าที่เขามาอัพไฮให้เราเข้ารบได้ระยะจากนั้นได้ได้
หกคำ
เพราะคำสมมติว่าคำอะไรขึ้น
อ่าใน ตอนที่มานบีของเรามายังนั้น
อืม
นบี ทำยังเซรการถึงนบีพอได้สองรการนบีให้สลัม
อืม
พอนบีให้สลัมนี่ก็ยังซอฮาบะห์คนหนึ่งชื่อไอรบาด หรือว่าคิรบาด ถามนบีว่าอากูอากูเซียอากูซีรติศอลาตุอัมนาซีตายารอซูลุลลอฮ์ เขาให้มายังสันอัมนาซีตาหรือว่าท่านลืมยารอซูลุลลอฮ์ยารอซูลุลลอฮ์ นบีบอกว่ากุลุซาลิกะลัมยะกุน ทั้งสองประการนั้นไม่มี เรียกว่าทั้งทั้งตัวไหนสั้น อะไรก็ทั้งฉันลืมนะทั้งสองรวบทั้งสองนะไม่มีนะ ซอฮาบะห์ว่า บัลบะ ดูซาลิกะกอดการ นะบอกกันครึ่งหนึ่งจากนั้นจะต้องเกิดขึ้น ถ้าท่านไม่ลืมก็ต้องมันยังสั้น ถ้ามันยังไม่สั้นก็ท่านลืม เลยนบีก็ถามพวกซอฮาบะห์บางๆอ่าอะฮักุมากอละซุนยะดัย นะจริงไหมสิ่งที่ซุนยะดัยพูดนะ ก็รู้บาลาพวกซอฮาบะห์ว่าจริง อันนั้นเลย หกคำ นั่นแหละหกคำ อะกูซิรตีอะกูซิรติศอลาตุ อัมนะซีตะยารอซูลุลลอฮ์ กุลลุซาลิกะ ลัมยะกุน บัลบะดุซาลิกะกอดกาน อะฮักุมากอละซุนยะดัยกอลูบาลานั่นแหละคิดว่าหกคำ
อืม
อ๋อนั้นใช้ได้
รู้เข้าใจ
อ่านั่นแหละ
ย่อดอกเลย
มายาว
อ่า
ย่อเลย
นั่นแหละ
อย่าถามอย่า
อืมไล่
ลบคาลบคาลบได้เลยก่อน
ตอบกันเดียวนั่นเนาะ
เออจะตามอยู่
ง่ายเกินหกคำง่ายเกินหกคำนั้น
อืม
อ่าถ้าออกไป นะนั่งพัก
อืม
อ่าเรานั่นแหละแล้ว
เอาไปกินน้ำเจ้า มันจอกดิ
เออ <laughs> อ่ามดดำหนึ่งก็ยาน
มา มากูกูหายสลามทองตัวความสเลว
<laughs>